12, 13, 14, 15, 62, 63, 64, 65.
สมรสเท่าเทียม ผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยประเทศไทยไทยแลนด์นี่แหละล้าหลังกว่าใครยังมีประเทศอินโดนีเซียล้าหลังกว่าประเทศเราอีกครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้ก็มีเรื่องมีราวมีข่าวมีประเด็นเด็ดประเด็นเดือดประเด็นร้อนนะครับมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้สดับรับชมโดยทั่วกันโดยวันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมผมได้ไปเจอข่าวข่าวหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ท่านผู้ชม เขาบอกว่านะครับประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะครับลงโทษนักโทษนะครับนักโทษชาย2คนท่านผู้ชมคือผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยไปหลอยเอากันได้เสียกันท่านผู้ชมแล้วก็จับมาลงโทษโดยนะครับเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับโดยมีชาวบ้านนะครับเห็นผู้ชายคนหนึ่งครับหลอยไปหาผู้ชายคนหนึ่งในบ้านแล้วก็นะครับเปิดประตูเข้าไปเจอผู้ชายเนี่ย กับผู้ชายเนี่ยนอนกอดกัน แก้ผ้ากอดกันนะครับเนาะก็เลยมาแจ้งตำรวจตำรวจจับไปนะครับก็เอาไปขึ้นศาลเลยท่านผู้ชมแล้วก็เขาลงโทษท่านผู้ชมด้วยการเฆี่ยนนะครับเฆี่ยนตีต่อหน้าประชาชนต่อหน้าสาธารณชนท่านผู้ชมซึ่งโทษบ้านเขาก็ไม่เหมือนบ้านเราท่านผู้ชมแต่ว่าความล้าหลังนะครับบ้านเรายังมีนะครับ ที่ผ่านมาเนาะเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาท่านผู้ชมเกี่ยวกับ สมรสเท่าเทียมโดยให้สิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นชายไม่ว่าจะเป็นหญิงไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามแต่เขาให้สิทธิ์เท่าเทียมกันนี่ก็คือประเทศไทยแลนด์แต่ประเทศอื่นแถวยุโรปเขาบอกว่ามีมานานแล้วท่านผู้ชมแต่ประเทศอินโดนีเซียผมเพิ่งเคยเห็นนะครับท่านผู้ชมเพิ่งเคยเห็นเมื่อกี้นี่นะครับเขามีการลงโทษนะครับด้วยการเฆี่ยนตีแล้วก็ตีเยอะเลยท่านผู้ชมนะครับคือจะมีให้ตีตั้งแต่100นะครับ100ครั้งท่านผู้ชมเอาไม้นะครับท่านผู้ชม ฟาดนะครับโอ้โหเหมือนในหนังเลยท่านผู้ชมเหมือนโบยเหมือนหนังทาสท่านผู้ชมแต่ว่านะครับ เขาน่ะตีนะครับแล้วก็พักนะครับท่านผู้ชมตีแล้วก็ให้พักให้ไปดื่มน้ำปัสสาวะอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมดื่มน้ำแล้วก็ไปปัสสาวะได้อะไรประมาณนี้คือ โบยแล้วก็ให้นั่งพักได้นะครับแต่ว่านะครับจะมีนักโทษคนหนึ่งนะครับ1 ใน 2น่ะจะโดนหนักกว่านะครับไม่รู้ว่าเขาตัดสิน นักโทษยังไงนะครับว่าทำไมมีหนักกว่าโดยคนนึงนะครับรู้สึกว่าจะโดน80ครั้งคนนึงโดน77ครั้งซึ่งมันก็ไม่ไกลกันมากท่านผู้ชมแต่ว่าคนที่โดนเยอะเนี่ยนะครับ ถึงขั้นแบบโดนตีจนหมดแรงแล้วก็ให้คนที่โดนน้อยเนี่ยท่านผู้ชมหามนะครับพยุงตัวไปแต่ก็ไม่รู้นะครับโบยแล้วเนี่ยนะครับประเทศบ้านเขาเนี่ยน่าจะจบเลยไหมนะครับ คือไม่ต้องจำคุกไม่ต้องอะไรหรือเปล่านะครับนี่ก็คือโทษนะครับโทษของประเทศเขาก็คือเขาบอกว่าผิด ในระเบียบผิดกฎของ ประเทศอินโดนีเซียนะครับผิดเรียกว่าผิดศาสนาอะไรเขานี่แหละท่านผู้ชมนะครับเนาะบ้านเขาไม่ให้นะครับผู้ชายกับผู้ชายก็ไม่ให้ผู้หญิงกับผู้หญิงก็ไม่ให้ท่านผู้ชมอะไรอะไรก็ไม่ให้ท่านผู้ชมก็คือลงโทษด้วยการโบยนะครับแล้วก็มีการลักลอบเล่นการพนันก็เอามาตีท่านผู้ชมเฆี่ยนตีแบบนี้ท่านผู้ชมนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาบอกว่านะครับเขามีการประหารชีวิตนะครับคนอินโดนีเซียแต่การประหารชีวิตของเขานะครับไม่เหมือนบ้านไหนท่านผู้ชมเขาประหารชีวิตกันด้วยการเอาก้อนหินขว้างนะครับคือขว้างจนตายท่านผู้ชมนึกออกไหมอันนั้นนะครับมันทรมานมากนะครับแล้วก็ทาง เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยนะครับถูกแรงกดดันจากก็เรียกว่าหน่วยงานทางรัฐนะครับส่วนกลางเนี่ยก็คือแรงกดดันมันเยอะนะครับเขาก็เลยยกโทษยกอันนั้นนะยกเกี่ยวกับการประหารชีวิตด้วยการเอาก้อนหินเหวี่ยงนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เลย มาลงโทษด้วยแบบอย่างอื่นแทนนะครับเนาะก็คือน่าจะไม่มีประหารชีวิตเหมือนประเทศไทยเราหรือไม่แน่อันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวที่ ผมได้เห็นนะครับเนาะแล้วก็บอกอีกครั้งนะครับว่าแหล่งข่าวนี้นะครับเชื่อถือได้ท่านผู้ชมไปฟังดูมันก็แปลกๆอยู่นะท่านผู้ชม เขาทำไม่เหมือนบ้านเราท่านผู้ชมก็คือ มันแปลกๆดีนะครับเนาะแต่ว่านะครับสมมติว่าทำความผิดแล้วไปตีอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันจะหลาบไหมแต่ว่าการตีของเขามันก็เจ็บนะไม่ใช่เอาไม้เรียวไม่ใช่เอาก้านมะยมนะครับท่านผู้ชมเอาไม้ประมาณ น่าจะประมาณเกือบเท่าแขนท่านผู้ชมนะครับเนาะเนี่ยเท่านี้แหละ เนี่ยไม้เท่านี้ท่านผู้ชมโว้ย ฟาดไป100 ครั้งท่านผู้ชมโอ้โหตีทีๆเข้าท่านผู้ชมมันโอ้โหทรมานนะ แต่ว่า ถ้าใครโดนท่านผู้ชมนะ โดนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเข็ดท่านผู้ชม แปลกเนาะประเทศบ้านเขาเนี่ยเขาห้ามนะครับเขาถือเป็นแขกหรือเปล่าอินโดนีเซียไม่แน่ใจท่านผู้ชมผมเห็นในภาพนะครับถ้าท่านใดอยู่ อินโดนีเซียนะครับหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับอินโดนีเซียมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับเพราะว่า เขามีคลุมหัวมีผ้าลายๆนะครับผมก็มองเขาว่าน่าจะเป็นแขกท่านผู้ชมแล้วก็นะครับ ท่านใดพอจะรู้ว่าเนี่ยบ้านเขาเนี่ยนะครับลงโทษแบบนี้หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ส่วนตัวเรานะครับเราไม่รู้นะครับเพราะเราไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นการลงโทษนะครับการแบบ ลักลอบนะครับไปมีสัมพันธ์กันนะครับชายกับชายนะครับแล้วก็มีสัมพันธ์คือบ้านเขาอ่ะเขาไม่ให้เอากันเพศเดียวกันนะครับท่านผู้ชมคือห้ามเอากันนะครับคือเป็นผิดศีลผิดผีอะไรเขาก็ไม่รู้เนาะอันนี้ก็นะครับมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าประเทศไทยเรานะครับเนาะก็ถือว่าดีเนาะเพราะว่าท่านผู้ชม ตั้งแต่มีข่าวนะครับ ทางการไทยนะครับเขาให้สิทธิ์ สมรสเท่าเทียมกันนะครับเนาะก็ถือว่าประเทศไทยเราเนี่ยเหมาะดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ เป็นประเทศที่ไม่ใช้ความรุนแรงมากท่านผู้ชมแล้วก็โจรมากโจรเยอะ <laughs> เพราะอะไรนะครับมันไม่ค่อยรุนแรงนะครับประหารชีวิตก็ไม่มีนะครับโจรมันเลยเยอะแต่ว่าประเทศบ้านเขานะครับ โทษแบบนี้เขาคงไม่ทำกันหรอกนะครับเนาะประเทศบ้านเขามันประเทศแบบเขาเสรีแล้วเขายอมรับได้ตั้งแต่นมแต่นานนะครับประเทศแถวแถวยุโรปนะเนาะแถวทางโซนยุโรปของเขาเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีเรื่องนี้มานานแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีลงโทษแบบนี้แต่ว่าเรื่องของคนต่างประเทศทางยุโรปเขาเล่าให้ผมฟังนะครับผมก็มีเพื่อนมี FC ทางยุโรปนะครับเนาะคือระเบียบเนี่ยระเบียบเขาเป๊ะเป๊ะมากนะครับว่าจะเป็นขับรถนะครับลักขโมยนะครับ นะแล้วก็การ มันไม่ค่อยมีค่ากันเหมือนกับบ้านเราท่านผู้ชมเขาบอกอย่างนี้เลยนะจริงๆนะครับเนาะโจรขโมยเนี่ยถ้าจับได้เนี่ยนะครับหนักเลยนะครับเขาเอาหนักเลยท่านผู้ชมแล้วก็ขับรถเนี่ยนะครับขับเมาแล้วขับหรือฝ่าไฟแดงเนี่ยนะครับเขาเอาหนักเลยนะครับถึงขั้นแบบไม่ให้ขับรถหรือว่ายึดรถประมาณนี้ท่านผู้ชมคือบ้านเราอะไรท่านผู้ชมขับรถผ่าไฟแดงปุ๊ดนะครับเดี๋ยวก็จะมีอะไรนะท่านผู้ชมจดหมายตามมาใช่ไหมแต่บ้านเขาไม่มีนะครับบ้านเขาเขานำมาเลยนะครับเขาจัดการอย่างหนักเลยบ้านเรานี่จดหมายตามมาแล้วก็ไปส่งตังหรือว่า อาจจะมีผมก็ไม่เคยมีรถเก๋งรถใหญ่นะท่านผู้ชมหรือว่าอาจจะมีการสแกน จ่ายบิลทาง QR code ทางแอปพลิเคชัน mobile bank อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยมีท่านผู้ชมแต่ว่าบ้านเราไม่มีเหมือนบ้านเขามันก็แตกต่างกันท่านผู้ชมนะครับเนาะกฎหมายบ้านเราไม่ได้เคร่งครัดเหมือนบ้านเขานะครับโจรขโมยมันเยอะนะครับท่านผู้ชม นะครับถ้าบ้านเขานะครับถ้าเป็นคดีหนักๆใหญ่ๆเนี่ยไว้เรียบร้อยมึงเตรียมตัวตายโลดมึง สั่งลาพ่อแม่พี่น้องบองโอนกุ๊บกุ๊บกันเนียมึงเลยนะครับถ้ามึงมาทำเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดข่มขืนนะครับ หรือว่า ทำอะไรฟอกเงินอะไรเงี้ยท่านผู้ชมหรือว่าเป็นข่าวใหญ่ก็แล้วกันเป็นคดีใหญ่ก็แล้วกันนะครับถ้ามึงได้ทำแล้วเขาจับได้มึงเตรียมสั่งเสียเพอๆไม่ได้สั่งเสียลูกเมียด้วยท่านผู้ชมพ่อแม่ญาติโกโหติกาก็ไม่รู้นะครับเขาไปฆ่าแล้วตายท่านผู้ชม ดับแนวไปแล้วนะครับเนี่ยก็ถือว่านะครับ บ้านเรานะครับกับบ้านเขามันแตกต่างกันนะครับที่ผมมาเล่าวันนี้ก็คือผมคิดว่าประเทศหลายๆประเทศนะครับมีหมดแล้วนะครับการสมรสเท่าเทียมแต่วันนี้นะครับผมเพิ่งเคยเห็นท่านผู้ชมเพิ่งเคยเห็นประเทศอินโดนีเซียนะครับที่เขาจัดการด้วยการ ตีแบบนี้ไหมท่านผู้ชม นะไม่ได้ตีแบบนี้เขาคงจะไม่อย่างนี้เขาก็จงจะ โอ้โห ท่านผู้ชม ก็ถือว่าอันนี้นะอันนี้โทษที่เขาตีเนี่ยประมาณ80ครั้งก็คือรับสารภาพนะครับถ้าไม่รับสารภาพนะครับ อาจจะโทษหนักท่านผู้ชมรับสารภาพก็คือโทษมันลดลงเหลือ70-80 ครั้งท่านผู้ชมไม่อยากสิว่าท่านผู้ชมจบข่าวกันเนอะสวัสดีครับ